สวัสดีค่ะ นะคะสวัสดียามเช้านะคะกับบรรยากาศการไลฟ์สดนอกสถานที่ของเรานะคะตอนนี้ค่ะเราอยู่กลางแจ้งนะคะในสวนทุเรียนนะคะที่จันทบุรีนะคะ ที่เมื่อวานก็ได้เห็นไลฟ์ไปแล้วที่เราเข้าไป เยี่ยมชมสวนทุเรียนกันนะคะแล้วก็นะคะเท่าไหร่คะพื้นที่เท่าไหร่
อันนี้มัน30 กว่าไร่
30 กว่าไร่เลยนะคะปลูกอะไรบ้างคะปลูกทุเรียนอย่างเดียวหรือมีอะไรอย่างอื่น
มี ทุเรียนมังคุดลองกองแล้วก็เงาะครับ ครับ
นะคะ ผลไม้รวมนะคะทุเรียนมังคุด
ครับครับ ครับ
ลองกองเงาะนะคะแล้วเราก็เห็นมียางแซมด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับมียางมีกล้วยมีพร้อมทุกอย่างนะครับ
โอ้โห นะคะ
ครับ
แล้วก็ ที่ทำมาอะไรเยอะสุดคะเป็นหลัก
โดยมากเป็นทุเรียนกับเงาะครับ
ค่ะ
ทุเรียนกับเงาะ
พอจะบอกได้ไหมคะว่ามีประมาณกี่ต้น
เงาะ200 กว่าต้นครับ เงาะ 200 กว่าต้นนะทุเรียนก็ประมาณ80
ค่ะ
กว่าครับ
อ๋อค่ะนะคะเยอะมากเลยนะคะทั้งเงาะทั้งทุเรียนนะคะเงาะ200 กว่าต้นเลยทีเดียวโอ้
ครับ
อร่อยด้วยเงาะ <laughs>
นี่ นะคะ
ชิมที่โคนเลยครับ
เห็นเลยนะคะนี่ต้นนี้สวย
ชิมที่ต้นเลย
ค่ะ
มากนะคะก็แล้ว
เออ
<laughs> นะคะเยี่ยมเลยนะคะกับเงาะกับทุเรียนของเรานะคะ
ครับครับ
เดี๋ยวเราก็จะได้ เอากลับไปชิมกันด้วยนะคะ
ครับ
ทำก่อนหน้านี้ได้ผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงแรกๆเลยผลผลิตไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยดี
ค่ะ
เพราะตอนนั้นว่ามือใหม่อ่ะมือใหม่หัดขับ
ค่ะ
แล้วมีคนเขาแนะนำมาครับว่าให้ใช้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ดี
ค่ะ
ต่อมาเรื่อยๆเขาเนี่ยมาเจอกับน้องชายเขาแนะนำ
นี
แล้วให้ซื้อไอ้เนี่ยโสมพวกเนี่ยมานั่นแล้วก็ได้ผลมากครับ
่ อ๋อใส่คะ
ปีที่ ของสวนบนกะประมาณ15 ตัน
อือฮึ
ถ้าสวน
โอ้โหว้าว
นี้ประมาณ 6 ตันกว่าครับ
6 ตัน
ก็20 กว่าตันเลย
ครับสองสวน
สองสวน
รวม
ที่บอกว่า30 ไร่นี่คือสองสวนไหมคะ
คนละ
โอ้
คนละส่วน
ค่ะสวนบนนี่กี่ไร่คะ
50 กว่าไร่ครับ
ส่วนบนครับ
สวนบน50 ไร่ที่นี่30 ไร่เท่ากับที่เขาทำทั้งหมด80 ไร่โอ้นะคะไม่น้อยไม่น้อยแล้วก็ปีนี้
80 ไร่ ครับ
ทุเรียนราคาดีด้วยใช่ไหม
ก็ตอนนี้90 กว่าบาทครับ95 บาท
โอ
ค้รับผม
นะคะ
ครับ
ราคาดีๆแบบนี้แล้วได้ผลผลิตดีๆแบบนี้เป็นเสี่ยแล้ว
ก็ธรรมชาติครับ
นะคะ
ธรรมชาติครับ
อ่าฮะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ท่าน นายนามีอะไรอยากถามหรืออยาก
คะ
พูดเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนนี้ตื่นเต้นค่ะอยากจะกินทุเรียนอย่างเดียวแล้ว
แล้วได้เยอะเลยเงาะลูกใหญ่แล้วเบือกบางแล้วหวาน
อือหือ
ครับทุเรียนก็ดีหุ่นเหินดีหมด
ค่ะ
ครับ
ที่ว่าไม่ดีเดี๋ยวนะคะ ต้นอายุเท่ากันหมดไหมคะทุเรียนกับเงาะอืม
เท่ากันหมดครับ เท่ากันหมดครับ
ค่ะค่ะนะคะที่ว่าไม่ดีเนี่ย ได้ผลผลิตที่ผ่านมาเนี่ยได้ผลผลิตอยู่ประมาณเท่าไหร่
มันช่วงแรกๆมันได้น้อยจัดครับเพราะมันต้นมันยังสาวอยู่แล้วก็เราไม่เข้าใจพวกเรื่องยานี่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วมาช่วงหลังๆนี่น้องเขาแนะนำเลยได้ผลดีมาก ดีมากๆเลยครับโสม
อ่าฮะ เยี่ยมเลยค่ะนะคะก็
ครับ
แต่เห็นบอกว่าก่อนที่จะได้ใช้เนี่ยแนะนำใช้เวลาแนะนำอยู่นานเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ แบบนี้มันยังว่าละทีแรกใหม่ๆมันก็เป็นมั่งไม่เป็นมั่งนะครับ
ค่ะ
ตอนหลังๆมาก็รู้หลักแล้วค่อยคล่องหน่อย
ค่ะ ค่ะที่ไม่กล้าที่แนะนำที่เขาบอกว่ามาตัดสินใจมาแนะนำอยู่นานแต่ยังไม่ตัดสินใจใช้เพราะอะไรคิดยังไงคะตอนนั้น
ครับ เพราะเราใช้ยาตัวนั้นตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ๆเขาก็มาสั่งให้อย่างนู้นอย่างนี้ผมก็ ไม่กล้ากับน้องสาวอ่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็อยู่ๆไปทดลองดูเงาะมันออกดกมากแล้วลูกยังไม่โต
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ฉีดโสมแดงเข้าไป
อืม
รู้สึกว่าได้ผลเลยอ่ะ
อืมฮึ
อาทิตย์กว่าๆเนี่ยเห็นผลเลย
โอ้อาทิตย์เดียวเห็นผลค่ะ
ครับ แล้วตอนเวลาเข้าสีฉีดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้จะแดง แดงแล้วก็ลูกใหญ่เปลือกบางหวานมากๆเลย
โอ
โอ้้
โอ้
สุดยอด
นะคะค่ะผลงานกับเงาะนะคะแล้วกับทุเรียนล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ทุเรียนน่ะสวยมากๆเลยครับเนื้อเยอะเม็ดน้อย
ค่ะ
ครับแล้วก็ทรงเขาก็แบบเนี้ยทรงเขาก็สวยสวยกว่านี้ก็มี
อือฮึ อืม
ครับ อยากจะมาพาดูในต้นเหมือนกันแต่มันมืดไงนั่น
ค่ะ
ครับ
แล้วเห็นบอกว่าได้เก็บไปบ้างแล้วตัดไปบ้างแล้วนะคะทุเรียน
ครับครับครับ ก็ตัดไปสวนบนตัดไป5 ตันกว่าแล้วสวนนี้ที่ว่า70-80
อืม
ต้นอ่ะติดมั่งไม่ติดมั่งปีนี้ก็ได้ไปเกือบ3 ตันนะครับ
ว้า
อ๋อค่ะ
ครับครับ
ว
แล้วเงาะล่ะคะ
เงาะยังไม่ได้เก็บเลยครับเนี่ยจะเก็บสิ้นเดือนนะครับ
อืมค่ะ เท่าที่เห็นเนี่ยคิดว่าจะได้เยอะไหมคะ
คิดว่าหลายตันอยู่นะครับหลายตันอยู่เพราะไงต้องว่าตอนนี้มันเพิ่งเริ่มแดงแล้วเดี๋ยวจะฉีดโสมเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก่อนหน้าที่จะได้ใช้โสมแดง
ครับ
นะคะก่อนหน้าที่จะได้ใช้โสมแดงเนี่ย พี่สง่า ได้ประมาณเท่าไหร่ทุเรียน ปีก่อนๆนู้น
ก็ ปีก่อนๆนั้นมันทุเรียนยังสาวด้วยได้น้อยมากครับ
น้อยมากเลย
ได้น้อยมากครับ
ค่ะค่ะแล้วปีที่แล้วได้เท่าไหร่คะ
ปีที่แล้วได้9 ตันกว่าครับ
โอ้
ที่ใช้โสมของน้องชายเนี่ย
ค่ะ
ครับโสมแดง
ค่ะเงาะไม่พูดถึงเงาะได้
เงาะได้เยอะแล้ว เยอะ
เยอะเลยเท่าไหร่คะ
เยอะมากๆโอ้
บอกได้ไหม
กะไม่ถูกนะ
ว้าวนะคะอ่ะแล้ว
เก็บเป็นเดือนนะครับ
แต่ที่รู้ๆมันหวานแล้วก็อร่อยมาก
ค่ะ
หวานกรอบครับ
เลย <laughs> ใช่
ไม่เชื่อทดลองมาชิมได้นะครับสวนสง่าโป่งน้ำร้อนจันทบุรีนะครับ
ค่ะ
รู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี